สำหรับท่านที่ชื่นชอบไม้พุ่มขนาดกระทัดรัด แล้วก็ให้ดอกที่มีสีสันสวยงาม มีรายละเอียดของดอกให้เพ่งพินิจพิจารณา นอกจากนี้แล้วในหนึ่งช่อดอกนั้นก็อุดมไปด้วยดอกย่อยที่มีสีสันสวยหวานมากๆ ทั้งดึงดูดท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ให้ดอกสีสวยหวาน แล้วก็รวมไปถึงดึงดูดน้องๆแมลงไม่ว่าจะเป็นผึ้งหรือผีเสื้อในการเข้ามาตอมดอมดมเพื่อช่วยในการผสมเกสร เจ้าต้นที่มีดอกสีสันสวยงามปรากฏอยู่ตรงหน้าทุกท่านนี้ก็คืออเมริกันบิวตี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรา แต่เรื่องความ beauty หรือความสวยงามนั้นก็สมชื่อเรียกมากๆเลย และยิ่งถ้าหากท่านได้รู้จักถิ่นกำเนิดของเขาก็จะยิ่งมั่นใจว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายแน่นอน หากอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมไปรับชมข้อมูลจากมือเย็นสตูดิโอตอนนี้กับ อเมริกันบิวตี้ เช่นเคยครับ มือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็น แล้วก็แนะนำมาว่าอยากรู้จักกับเจ้าอเมริกันบิวตี้เราก็เริ่มไปทำความรู้จักก่อนเลยนะครับ ว่าตัวเขาเองนั้นถึงแม้จะมีชื่อไทยว่าอเมริกันบิวตี้แต่แท้ที่จริงแล้ว ตัวเขาเองไม่ได้มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านอเมริกาหรือทวีปอเมริกาแต่ประการใด เขาเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแอฟริกา โดยพบในบอตสวานา มาดากัสการ์ มาลาวี โมซัมบิก แทนซาเนีย แซมเบีย ซาอี ซิมบับเว ชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าอเมริกันบิวตี้ก็คือ Ruspolia seticalyx โดยชื่อสกุล Ruspolia นี้ก็ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับนักพฤกษศาสตร์ชาวอิตาลีที่มีคุณูปการในการศึกษาต้นไม้ในหลายๆสกุลและก็หลายๆชนิด ที่อยู่ในแอฟริกาเลยนะครับ โดยชื่อชนิดพันธุ์ seticalyx นี้ก็มาจากคำในภาษาละตินอยู่ 2 คำ ก็คือ seta ซึ่งหมายถึงขนและ calyx ในที่นี้ก็หมายถึงกลีบเลี้ยง ถ้าหากเราพิจารณาเข้าไปในสันฐานของดอกของเจ้าอเมริกันบิวตี้เราก็จะเห็นตัวกลีบเลี้ยงที่มีลักษณะเป็นขนอุดมอยู่เต็มไปหมดในช่อดอกเลย นี่เป็นสันฐานเฉพาะที่มีลักษณะสำคัญจนกลายนำมาเป็นการตั้งชื่อชนิดพันธุ์ แล้วก็กลายมาเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ที่จำแนกแยกแยะเจ้าต้นอเมริกันบิวตี้ออกจากต้นไม้อื่นๆที่อยู่ร่วมสกุลเดียวกันครับอเมริกันบิวตี้นั้นเป็นไม้ดอกที่ให้พุ่มขนาดกระทัดรัด เราสามารถนิยามตามการใช้งานว่าเป็นต้นไม้พุ่มขนาดเล็กถึงขนาดกลาง โดยมีความสูงไล่ไปตั้งแต่ประมาณ 50 เซนติเมตรแล้วก็ไปจรดประมาณสัก1เมตร20เซนติเมตรไปถึง1เมตร50เซนติเมตรแต่ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือตัวเขาเองนั้นยังคงให้ใบเขียวขจีตลอดทั้งปี ไปพร้อมๆกับ การให้ดอกอย่างต่อเนื่องด้วย โดยสันฐานของต้นนะครับก็จะเป็นลำต้นที่มีลักษณะกลม
Okay.
มีเปลือกสีน้ำตาลอมเทา แล้วก็จะตั้งตรงขึ้นไปมีการแตกกิ่งก้านออกไปเป็นพุ่มออกไปด้านข้างมีใบเดี่ยวออกเรียงตรงกันข้ามกันตามกิ่งใบมีรูปไข่หรือรูปรีปลายใบแหลมโคนใบสอบขอบใบเรียบหรืออาจจะเป็นคลื่นเล็กน้อย ทำให้ใบมีมิติเพิ่มมากขึ้นเยอะๆเลยนะครับแล้วก็พื้นผิวใบเรียบมีเส้นใบชัดในกรณีนี้อาจจะเห็นผิวใบยกนูนขึ้นเล็กน้อยเนื้อใบค่อนข้างบางและถ้าจับดูอาจจะมีการสากมือทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่ามีขนขึ้นปกคลุมเล็กน้อยสำหรับส่วนของดอกนั้นให้ดอกตลอดทั้งปีออกดอกเป็นช่อดอกรวมที่เราเรียกว่าช่อเชิงหลั่นบริเวณปลายกิ่งหรือบริเวณซอกใบ เราก็จะเห็นตัวช่อดอกต่างๆเหล่านี้ออกมาด้วยซึ่งจะมีปริมาณของดอกย่อยเยอะมากๆเลยตัวดอกย่อยนั้นหากเราพิจารณาดูในระยะใกล้ๆก็จะพบว่ากลีบดอกสีชมพู5กลีบนั้นดูเหมือนจะแบ่งออกเป็น2ฝั่งฝั่งหนึ่งเป็น2กลีบและฝั่งหนึ่งก็เป็น3กลีบปลายกลีบมนแล้วในสีของกลีบแต่ละกลีบดอกนั้นก็จะมีสีกลีบดอกไล่ตั้งแต่ขาวไปถึงชมพูเข้มและบริเวณใกล้ๆกับตัวเกสรนั้นก็จะมีลักษณะเป็นจุดประสีชมพูเข้มอยู่บริเวณดอกด้วยอย่างไรก็ตามธรรมชาติก็ช่างสรรสร้างนะครับให้ความสวยงามของดอกเจ้าอเมริกันบิวตี้มาอย่างเต็มที่เลยแต่
Okay.
ไม่ได้ให้กลิ่นหอมตามมาด้วย อย่างไรก็ตาม ดอกที่อุดมไปด้วยดอกย่อยมากๆแบบนี้ก็ดึงดูดแมลงสร้างสีสันให้กับสวนได้เป็นอย่างดีมากๆเลยหากท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะปลูกเจ้าอเมริกันบิวตี้สำรวจตรวจสอบก่อนนะครับว่าในบ้านของเรามีพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันหรือเปล่าแบบนี้มือเย็นเชิญชวนให้ปลูกเลยครับหรือถ้าจะย่อหย่อนลงมาสักนิดนึงก็ประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงแต่วันก็คือขอให้มีแดดครึ่งวันแบบนี้พอจะปลูกได้อยู่สำหรับท่านที่สนใจจะปลูกก็มีช่องทางในการซื้อหลากหลายมากๆเลยก็ลองสอบถามจากร้านต้นไม้ใกล้บ้านแล้วก็รวมไปถึงการสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์มีขนาดต้นเล็กๆที่สามารถส่งตรงถึงบ้านซึ่งจะมีราคาที่ขายแตกต่างกันตามคุณภาพของต้นไม้ด้วยนั่นเองนะครับโดยการเตรียมดินทั้งการปลูกลงไปในกระถางแล้วก็การปลูกลงไปในดินโดยตรงมีหลักคิดว่าให้เป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ของอินทรีย์วัตถุสูงๆร่วนระบายน้ำดีแบบนี้ชื่นชอบเลยเราสามารถจะใช้ดินปลูก1ส่วนแล้วก็ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอีก1ส่วนเป็นวัสดุปลูกได้เลยทั้งนี้ดินที่อุดมสมบูรณ์จะช่วยส่งเสริมให้เกิดการเจริญเติบโตของลำต้นใบดอก ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับเรื่องของการให้น้ำพยายามให้น้ำอย่างน้อยวันละ1ครั้งเพื่อให้เขามีน้ำและความชื้นเข้าไปใช้ในกระบวนการต่างๆของพืชได้อย่างเพียงพอตลอดทั้งวันถึงแม้ว่าอเมริกันบิวตี้ซึ่งมีถิ่นกำเนิดอยู่ในแอฟริกาก็มีสภาพภูมิอากาศในทำนองเดียวกันกับบ้านเราก็คือมีช่วงฤดูร้อนมีความแห้งแล้งมาเยือนเช่นเดียวกันกับบ้านเราจึงทำให้ในสภาพธรรมชาติที่อเมริกันบิวตี้ขึ้นอยู่ในถิ่นกำเนิดของเขานั้นก็มีปริมาณน้ำน้อยมากๆเขาก็สามารถเจริญเติบโตได้ อย่างไรก็ตามเราปลูกเขาในบ้านเรือน เป็นเพราะว่าเราอยากจะเห็นการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็รวมไปถึงอยากเห็นการออกดอกอย่างต่อเนื่องของเขาด้วย เพราะฉะนั้นให้น้ำต่อเนื่องไปเป็นดีที่สุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรดน้ำทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้ง แต่ถ้าในฤดูแล้ง ถ้ามีความชื้นน้อย สูญเสียน้ำไปกับการคายน้ำกับอากาศที่ร้อนแห้งมากๆ แนะนำว่าควรจะรดเติมเข้าไปอีกสักหนึ่งครั้ง แบบนี้จะทำให้ต้นอเมริกันบิวตี้ของเราได้น้ำอย่างเพียงพอสนับสนุนกับการเจริญเติบโต และแน่นอนครับในเรื่องของการให้ปุ๋ย ถ้าเป็นไปได้ใส่ปุ๋ยคอกอย่างต่อเนื่องไปเลยนะครับ ทุกๆ 15 วันก็ได้เป็นการบำรุงดินให้มีโครงสร้างที่ดี และนอกจากนี้แล้วก็มีธาตุอาหารอย่างไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าอเมริกันบิวตี้อย่างต่อเนื่อง และถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ทุก 15 วันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามหลายๆท่านที่ปลูกอยู่ แล้วก็พบว่าอเมริกันบิวตี้ออกดอกน้อย หรือให้ดอกยาก ลองใช้ปุ๋ยทางใบในการฉีดพ่นดูนะครับ โดยปุ๋ยทางใบที่ใช้ก็เป็นสูตรเร่งดอก ซึ่งมีฟอสฟอรัส แล้วก็อาจจะมีโพแทสเซียมสูงๆ แล้วก็ฉีดพ่นเข้าไปในช่วงระยะเวลาเช้าๆ ก่อนอุณหภูมิเกิน 27 องศาแบบนี้ ปากใบกำลังเปิดพอดีพอดี แล้วก็ฉีดพ่นเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้ไปกระตุ้น แล้วก็สนับสนุนให้เกิดการออกดอกได้ดีขึ้น แล้วก็รวมไปถึงอย่าลืมตรวจสอบว่าปลูกเจ้าอเมริกันบิวตี้อยู่ในพื้นที่รับแสงแดดอย่างเพียงพอหรือไม่ ถ้ามีปริมาณของแสงแดดน้อย ก็ย้ายกระถางไปวางในพื้นที่ที่รับแสงแดดเพิ่มมากขึ้นนะครับ แบบนี้มีโอกาสเห็นดอกแน่นอน แล้วก็อย่าลืมบำรุงต้นเขาให้อุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับ
Okay.
สำหรับเรื่องของการตัดแต่งกิ่ง หากท่านไม่มีเวลาเราก็สามารถจะปลูกเจ้าอเมริกันบิวตี้แบบทิ้งๆกว้างๆก็ได้นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าหากท่านจะต้องการให้เขาออกดอกได้ดกขึ้น ก็สามารถจะใช้วิธีการตัดแต่งกิ่ง โดยกิ่งไหน หรือปลายยอดไหน ซึ่งมีการออกดอกแล้วก็เริ่มโรยจนหมดแล้ว เรานำกรรไกรเล็กๆเข้าไปตัดปลายยอดนั้นออกนะครับ จะทำให้เกิดการแตกออกไปด้านข้าง ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่มียอดออกมามากขึ้นตัวอเมริกันบิวตี้ก็จะให้ดอกเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าดอกของเขาเป็นช่อดอกที่ออกมาบริเวณปลายยอดแล้วก็ตามซอกใบต่างๆนั่นเอง ยิ่งสนับสนุนให้เขามีกิ่ง มียอดเยอะๆ เขาก็จะออกดอกให้เราเห็นเยอะด้วยแน่นอนสำหรับเรื่องโรคและแมลงก็เป็นธรรมชาติอยู่เองที่จะมีเชื้อรา แล้วก็มีแมลงต่างๆเข้าทำลายบ้าง แต่ไม่ถึงกับทำให้ล้มหายตายไปง่ายๆ อย่างเจ้าต้นที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นต้นที่ปลูกอยู่พื้นที่ริมน้ำโขงเลย อยู่ที่โรงแรมชีวาโขงจังหวัดนครพนม หากท่านมาพักผ่อนที่นี่ก็อย่าลืมมาชื่นชมต้นอเมริกันบิวตี้ต้นนี้ให้เราเห็นอยู่นะครับ เขาอยู่ในพื้นที่ที่มีความชื้นสูงมากๆอยู่ในช่วงระยะเวลานานนับสัปดาห์เลย เราก็จะเห็นอาการใบเหลืองบ้าง แต่ไม่ถึงกับล้มหายตายไป อย่างที่มือเย็นโปรยไว้ตอนต้นนะครับว่าเขาเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแอฟริกา แล้วก็เป็นต้นไม้ที่อยู่กลางแจ้งอยู่แล้วอึดอดทนโดยตามธรรมชาติอยู่แล้ว ก็จึงเป็นการการันตีเลยครับถึงแม้จะมีโรคและแมลงเข้าทำลายบ้าง ก็ไม่ถึงกับ ทำให้ล้มหายตายไปง่ายๆ แต่ถ้าจะให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ดีๆ แล้วก็มือเย็นแนะนำให้ใช้ไตรซานในการผสมน้ำฉีดพ่นแล้วก็น้ำที่ใช้ไม่หมดนะครับก็ราดลดลงไปที่โคนต้นด้วย แบบนี้จะทำให้เกิดการฟื้นฟูได้ดี เพราะว่าเจ้าไตรซานหรือไตรโคเดอร์มาจะเข้าไปจัดการกับเชื้อราสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคเน่าโรคใบจุดใบเหลืองต่างๆ เหล่านี้ได้ดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง อย่าลืมฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆนะครับ และไม่ต้องกังวลสำหรับชีวภัณฑ์จะเป็นอันตรายกับแมลงอย่างผีเสื้อที่กำลังตอมดอมดมอยู่ในขณะนี้ เพราะว่าจะไม่ส่งผลทำความเสียหายให้กับแมลงต่างๆ เหล่านั้น หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบต้นไม้ดอกที่ให้สีสันหวานแหววแบบนี้แล้วก็ชื่นชอบการมีสิ่งมีชีวิตอย่างผึ้งและผีเสื้อมาตอมดมดมสร้างสีสัน สร้างความมีชีวิตชีวาในสวนของเรา เจ้าอเมริกันบิวตี้ก็เป็นต้นไม้อีกหนึ่งต้นที่ควรจะนึกถึงและนำมาปลูกเลยนะครับ หากพิจารณาจากสีสันของดอกแล้วน่าปลูกมากๆ หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้ประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลง และตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัด ทำให้ตัวสภาพแวดล้อมของเราอุดมไปด้วยสารเคมี และเป็นอันตรายต่อเราลูกของเราและก็สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทย ซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ที่เป็นปฏิปักษ์กับโรคพืช แล้วชีวภัณฑ์ปฏิปักษ์กับแมลงศัตรูพืชชนิดต่างๆ ซึ่งจัดการกับโรคและแมลงต่างๆ เหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือ ไม่ทิ้งสารเคมีไว้ให้เป็นอันตรายในสวนของเรานะครับ หากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada แล้วก็รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย และนอกจากนี้ก็แอดไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรง ส่งเร็วด้วยนะครับสำหรับท่านที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วชื่นชอบ American Beauty ยังไม่ได้กดติดตามกันไว้ มือเย็นเชิญชวนกดติดตามมือเย็นสตูดิโอไว้นะครับ และถ้าใจดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย รวมไปถึงกดไลค์กดแชร์สนับสนุนมือเย็นด้วยนะครับและตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ และ Apply Chem ประเทศไทยรวมไปถึง American Beauty ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ ไม่แนะนำให้ปลูกเจ้าอเมริกันบิวตี้ในฐานะของไม้ที่ประดับตกแต่งในสวนแบบ formal หรือสวนทรงเรขาคณิตที่มีการตัดแต่งทรงพุ่มเป็นแท่งๆ เป็นพุ่มกลมแบบนี้ จะสูญเสียพื้นที่ในการออกดอกไปได้เยอะ เป็นการสูญเสียโอกาสมากๆเลยนะครับ แนะนำให้ปลูกแบบว่าปล่อยทรงธรรมชาติเป็นดีที่สุด